พระวจนะแห่งความจริง จากศิษยาภิบาลคริสต์ อธิษฐานเผื่อศิษยาภิบาลของคุณ Pray for your pastor. พี่น้องทั้งหลายจงอธิษฐานเพื่อเราด้วย หนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อยี่สิบห้า ในหนังสือกิจการ พระคัมภีร์บอกเราว่า กษัตริย์เฮโรด ทรงประหารอัครสาวกยากอบ ด้วยดาบอย่างไร กิจการบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงสอง เขาพบว่าสิ่งนี้ทำให้ชาวยิวพอใจ และเขาก็จับเปโตร พร้อมกับแผนการที่จะฆ่าเขาด้วย เมื่อยากอบถูกจับและสังหารคริสตจักรไม่เข้าใจถึงความสำคัญของการวิงวอน อย่างไรก็ตาม เมื่อเปโตรถูกจับกุม พวกเขาก็ตระหนักได้ทันทีว่า ตนมีธุระสำคัญที่ต้องทำ พระคัมภีร์กล่าวว่า แต่ว่าคริสตจักรได้อธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อเปโตรโดยไม่หยุด กิจการบทที่สิบสองข้อห้า คริสตจักรก็อธิษฐานอย่างไม่อ่อนระอา พวกเขาจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง และพวกเขาก็ได้ รับในสิ่งที่เขาได้อธิษฐาน บางครั้ง ฉันสงสัยว่า มีกี่คนที่อธิษฐาน ภาวนาเพื่อศิษยาภิบาลและผู้นำของพวกเขา การทำเช่นนี้สำคัญมาก คุณต้องอธิษฐานเผื่อพวกเขา เพราะคุณต้องการพวกเขา พระเจ้าทรงวางพวกเขาไว้ที่นั่น เพื่อช่วยเหลือคุณและฝึกฝนคุณในเรื่องของพระวิญญาณ อัครสาวกเปาโลเขียนในฮีบรูบทที่สิบสาม ข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปดว่า จงอธิษฐานเพื่อเรา เพราะพวกเราวางใจว่าพวกเรามีจิตสำนึกอันดี ในสิ่งสารพัด เต็มใจที่จะดำเนินดำเนินชีวิตอย่างซื่อสัตย์ เหตุใด พระองค์จึงตรัสอธิษฐานเพื่อเรา เมื่อคุณศึกษาพระคัมภีร์มากขึ้น คุณจะพบว่ามีเหตุผลสองประการ เหตุผลแรกคือ เพื่อให้เขามีคำพูดอย่างกล้าหาญในการประกาศความล้ำเลิศของข่าวประเสริฐ อ่านเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบเก้า เหตุผลที่สองคือเพราะคริสตจักรยังต้องการเปาโลอยู่ ในการอธิษฐานและวิงวอนเผื่อเปาโล เพื่อให้ท่านทั้งหลายยังอยู่เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับพวกเขา เพราะเปาโลพูดว่า ข้าพเจ้าลังเลใจอยู่ในระหว่างสองฝ่ายนี้ คือว่าข้าพเจ้ามีความปรารถนาที่จะจากไปเพื่ออยู่กับพระคริสต์ซึ่งประเสริฐกว่ามากนัก แต่การที่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ในร่างกายนี้ ก็มีความจำเป็นสำหรับพวกท่านมากกว่า ฟิลิปปีบทที่หนึ่ง ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ลองนึกภาพถ้าเปาโลจากไปเร็ว กว่าเขา พร้อมด้วยการเปิดเผยอันมหัศจรรย์ทั้งหมดที่พระเจ้าประทานแก่เขา โลกและคริสตจักรคงจะสูญเสียไปมาก อย่างไรก็ตาม พวกเขาอธิษฐานและเปาโลก็จบกระบวนการอย่างสง่างาม นั่นเป็นสาเหตุที่เขาสามารถพูดได้ในกิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ว่า เหตุฉะนั้นวันนี้ข้าพเจ้ายืนยันต่อหน้าต่อท่านทั้งหลายว่าข้าพเจ้าหมด ข้าพเจ้าหมดราคีจากโลหิตของทุกคน เพราะว่าข้าพเจ้าไม่ได้ย่อท้อในการกล่าวเรื่องพระดำริของพระเจ้าทั้งสิ้น ให้ท่านทั้งหลายฟัง ขอถวายเกียรติแด่พระเจ้า จงอธิษฐานเผื่อศิษยาภิบาลและผู้นำของคุณ เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของขวัญจากพระเจ้าที่มอบให้คุณ ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ลูกอธิษฐานเผื่อศิษยาภิบาลและผู้และผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐทั่วโลกในวันนี้ ขอให้กำลังของพวกเขาไม่เสื่อมถอย ลูกอธิษฐานว่าข่าวประเสริฐจะเผยแผ่ไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วของพระวิญญาณ ผ่านทางพวกเขา ฮาเลลูยา ลูกอธิษฐานขอให้พวกเขาพูดและมีโอกาสส่งผลกระทบต่อดวงวิญญาณอีกมากมาย ในขณะที่พวกเขาประกาศข่าวประเสริฐด้วยการอัศจรรย์ด้วยหมายสำคัญและการปาฏิหาริย์ในพระนามพระเยซู อาเมน ให้เราศึกษาต่อเพิ่มเติมในสองเทสะโลนิกาบทที่สามข้อหนึ่งถึงสองโรมบทที่สิบห้าข้อสามสิบ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านค่ะ